สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่ 2 ของวันที่ 29ครับเนาะก่อนสรุปเลขบนก็เฮาก็มาเบิ่งสูตรเลขแต้มยังบ่ได้ลงให้ FC ได้รับชมแล้วเนาะเลขแต้มรวม 2 ตัวบนงวดที่ผ่านมาเฮามาเบิ่งก่อนครับเนาะเฮาเบิ่งงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดครับเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็มีตัวชน 2 สูตรที่ผ่านครับเนาะได้เลข 3 เลขที่ออก 221 21ก็คือแต้ม3ครับเนาะครับผมไม่ได้เอาตัวที่ชน2สูตรครับเนาะครับ2สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่นี่ครับผมเอากะว่าที่ให้น้อยตัวครับเนาะกะจะให้น้อยตัวนี่ครับก็เลยได้5กับ6ครับเนาะชนได้5กับ6เอาตัวที่ชน3สูตรอย่างเดียวครับเนาะที่จริงก็ตัวที่ชน2สูตรก็มีเลข9ก็มีครับเนาะนี่9ก็ชนนี่คืองวดที่ผ่านมาครับเนาะนี่คืองวดที่ผ่านมาถ้าเฮาจะเอาตัวที่ชนเอาตัวที่ชน2สูตรนำก็จะได้เลข9เพิ่มครับเนาะครับก็จะได้เลข9และเลข3ก็จะได้4ตัวนี่ครับ2ว่ามีครับเนาะนี่ครับ7ก็มีอยู่สูตรเดียว8มี2สูตรก็จะมี8เข้ามาเพิ่มอีกนะครับก็จะได้8เพิ่มอีกเพราะว่า8กับชน2ครับเนาะผมว่าตัวเลขมันหลายผมก็เลยคัดเอาแค่ตัวที่ชน2ตัว2 3สูตรตัวที่ชน3สูตรก็เลยได้5กับ6นะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับก็ชน2สูตรก็มีหลายตัวอยู่นะเนาะครับมีแค่เลข4เลข0 1 2ที่ไม่ชนที่ไม่ชนนะเนาะครับก็จะตามนี้เลยถ้าเอาตัวที่ชน2สูตรนำก็สีมี8 9 3ครับเนาะแล้วก็ที่ได้ทั้งเบิด5ตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีสูตรที่เข้าแล้วก็มีสูตรที่หลุดครับเนาะตัวที่ผ่านก็คือ2สูตรนี้ครับเนาะครับก็คือ2สูตรนี้ เข้าที่แต้ม3ครับเข้าที่แต้ม3งวดที่ผ่านมาครับเนาะมาที่แต้ม3ครับสูตรนี้หลุดสูตรนี้หลุดไปเข้าที่มาตามเบิ่ง2สูตรนี้แต่ว่าผมก็ที่ให้เบิ่งตัวอย่างตัวนี้นำจักหน่อยครับเนาะแต่ว่าเฮาสิเอาแค่2สูตรนี้ครับแล้วก็สิมี สูตรนี้ให้เบิ่งนำครับเนาะ แต่ที่จริงงวดนี้เฮาจะเอาแค่สองสูตรนี้นี่ครับ ก็คือถ้าเฮาเอาเบิดทั้งห้าตัวงวดที่ผ่านมาก็สิมี เลข3สูตรนี้นะครับเนาะ เลข3สูตรนี้ นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด5ตัวนะครับเนาะ ผมว่ามันหลายนะครับเนาะผมก็เลยเอาแค่2ตัวนี่ครับ กับว่าผ่านนะครับเนาะถ้าเอาแค่2ตัวถ้าเอาทั้ง5ตัวกับผ่านนี่ครับ ตัวที่ชน2สูตรนำนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็สิมาเบิ่งสูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับคือสูตรนี้นะครับเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะต้องมีเข้ามีหลุด นะครับก็มี นะครับเดินมา ลงงวดแรกก็ผ่าน2งวดแล้วก็มาหลุดงวดที่ออก65สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ นะครับแล้วก็ มาเดินต่องวดที่ออก62แล้วก็044นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก221นะครับออกที่221แต้ม ที่เข้าก็คือ แต้มรวม2ตัวนะเนาะก็คือ2บวก1เป็น3เนี่ยมีแต้ม3นะครับที่ผ่าน เข้ามานะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ ก็ผ่านตัวนะครับเดินตัว เราจะเอาแค่2สูตรงวดนี้ เอาแค่2สูตรที่ผ่านที่เดินดีอยู่ตอนนี้ครับเนาะ นี่ครับ เอามาเบิ่ง วิธีคำนวณครับสำหรับ วิธีคำนวณสูตรนี้ เราสิใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่2บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2ครับ หลักร้อย ครั้งที่2ก็คือเลข9 9บวก9บวก3ครับ9บวก9บวก3ก็คือหลักหน่วย ครั้งที่2ครับนะ9บวก9เป็น18ได้8 8บวก3เป็น11ได้1ได้เลข1ก็ที่ได้คืองวดนี้นะครับเนาะนี่ได้ เลข1ครับ มีค่า x ตัวที่3บวก2ตัวที่4บวก2แล้วก็ได้2ตัวเดินไปนะครับตามนี้เลยครับเนาะ ได้1 2 3พอได้3บวก2เป็น5นะครับ เป็น5 5บวก2เป็น7 7แล้วก็8นะครับ ที่ได้แบบนี้เลย FC ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่18ครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่18ครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตร ที่สองที่ผ่านมานี่ สูตรนี้ก็นำลงสองงวดผ่านสองงวดครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา เลขที่ออก 221ครับ221สูตรนี้ก็ มีเลข3คือกันครับมาที่แต้ม3ครับเนาะ ผ่านเป็นงวดที่สอง ครับ ผ่านเป็นงวดที่สอง สำหรับสูตรนี้ ผ่านเป็นงวดที่สอง มาเบิ่งงวดที่สามจะเดินต่อหรือไม่ครับ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ เราสิใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่3บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่3บวก9คงที่ แล้วก็ที่มีค่า x อยู่ตัวที่2นี่ครับเวลาบวกได้แล้วนะครับตัวที่2บวก2เท่านั้นแล้วก็เดินแต้มไปเลย นะครับ หลักร้อยครั้งที่3และหน่วยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3ก็คือเลข9หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข0 9บวก0นะครับ9บวก0บวก9นะครับ ก็จะ0บ่มีค่า9บวก9เป็น18ได้8 8ตัวแรกก็ที่ได้ครึ่งงวดนี้เลยนะครับ เพราะว่าได้เลข8เริ่มต้นแล้วเนาะ8แล้วก็9พอได้9 9บวก2เป็น11ได้1 1นะครับแล้วก็เดินไปเลย1 2 3 4นะครับ ก็จะได้8 9 1 2 3 4เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง เนาะเราจะมาเบิ่งว่าจะได้ ชนกันตัวใดครับเนาะทางด้าน สูตรของเรา สองสูตร สูตรแรกมาเบิ่งสูตรแรกก่อน สูตรแรก ได้1 2 3 5 7 8 1 2 3 5 7 8 1 2 3 5 7 8สูตรที่สองครับสูตรที่สอง ได้8 9 1 2 3 4 8 9 1 2 3 4 8 9 1 2 3 4ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรสุดท้าย สูตรแถมสูตรที่ว่า งวดแรกผ่านแต่ว่า งวดที่สองบ่ผ่านนะครับเนาะครับงวดที่สองบ่ผ่าน แต่ว่าก็คำนวณให้ FC เบิ่งไปนำนะครับเนาะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขที่ออก221ครับ221ก็บ่ผ่านนะครับเนาะ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน สูตรนี้เขาจะใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง มาเดินเลยครับ หลักหน่วยเลข หมุนครั้งที่หนึ่งครับหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหก เอาเลขหกเลย 6 7 8เพราะอะไรเลข8ครับ บวก2สูตรนี้ลองมาตามเบิ่งครับเนาะ8บวก2เป็น10ได้0 0แล้วก็1 0ก็1ครับเนาะครับสูตรนี้เอาสิพักงานไปก่อนครับเนาะเอาสิพักงานครับ สูตรนี้ได้6 7 8 0 1วันนี้จะเดินต่อ หรือไม่ถ้าเฮาที่นำไปเทียบเดี๋ยว ขอชน สองสูตรนี้ก่อนครับเนาะ ขอชนสองสูตรนี้ก่อนสูตรที่เราจะใช้จริงครับเนาะ สูตรที่เราจะใช้จริงก็คือ สองสูตรนี้ เอามาชนกันเบิ่งครับเนาะ ตัวแรกก็คือ 1นี่ครับชนกันแล้ว2เลข2ก็เลข3เลข3เลข5ไม่มีเลข7ไม่มีเลข8ครับ เลข8เลข8ชนกันที่1 2 3 8 1 2 3 8 1 2 3และ8ครับ FC แต้มรวม2ตัวบน มา FC พิจารณาเบิ่งแบบเนาะครับ ชอบ แต้มไหน ครับชนกันที่1 2 3 8งวดประจำวันที่1ธันวาคม2567ครับเนาะ ครับถ้าเฮาที่เทียบกันครับ ก็ที่ชนกันที่8กับ1ครับเนาะครับ ชนกันที่8กับ1 8กับ1ถ้าชนกันที่3สูตรก็จะชนที่8กับ1แต่สูตรนี้เราจะ ให้ดูเฉยๆเราจะพักงานไว้ก่อนนะเราจะเอาแค่2สูตรนี้ ครับที่เขาเดินเนี่ย สำหรับงวดนี้ได้1 2 3 8แล้วนะ FC ครับ งวดประจำวันที่ 1/12/256 และ 7 นี่ครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าบ่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยเด้อสิได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางทุกสูตรก็เป็นแค่แนวทาง เพราะว่า บ่มีไผฮู้ว่าสิออกตัวใดนะครับเนาะ สำหรับแต่ละสูตรนั่นก็เป็นการคำนวณไปตามสูตรเท่านั้นนะครับเนาะ ว่ายืนยันว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ